เอาขอความคือบ่ขึ้นโอมา วันพาหรือเปล่ามือนี่วันพาหน่อยหรือวันพาไงมือนี่ศีลขึ้น เกิดอะไรขึ้นที่ฟินคลับนะครับเย็นนี้มีหยังเบนมาแรงมีหยังอยู่ฟินนั่น
ว้ายไอ้
มีหยังมีหยัง
จะว่ายังสั้นเดี๋ยวว่ายังสั้นเดี๋ยวว่ายังสั้น
เออ เออว่าจังได้ว่าจังได้ว่าจังได้ มีหยังเอาบ่เพื่อนฟัง
มีคอนเสิร์ตเด้
ฮะ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตพร้อม
เมน
คอนเสิร์ตไผอ่ะ
คอนเสิร์ตน้องอาร์ต
อาร์ต
น้องมิก
โอ้อาร์ตสลันนั่น
เมนครับโอ้ย
เอายังขนาด <laughs> นี่ยัง <laughs> พ่อพ่อใจไหล
อาร์ตเทพแม็กซ์ลันนะครับคืนนี้
<laughs> โอ้
ที่ฟินครับ
อาร์ตอาร์ตยังเหรอ
อาร์ตเทพ
อาร์ตหาเทพแม็กซ์ล้วน
แม็กซ์ลันเมแม็กซ์ล้วน
<laughs> เออ
อยู่ฟินครับครับหมูเนี่ย
อยู่ฟินครับนะฮะเมื่อแรกเราจะมีศิลปินรับเชิญจากค่ายโตค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เล่นยังม่วงอ่ะยังม่วงไง
ห้วยเรียนตอนพันขึ้นลงตอนพันลงนั่นแหละ เออ
ขึ้นตอนขึ้นลงตอนลงนะครับวันนี้
ถูกต้อง
เข้าเข้ากันยังมีกลุ่มปิดคือเก่าพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มาบ่ได้นะครับผม
เออ อืม อ่า
ก็ว่าก็อยากให้มาอยู่ อยากให้มาอยู่ครับผม
มือแรกครับพี่น้องคือเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะทุกคนไม่ได้มีอะไรแต่ว่าอาจจะมีโปรโน่นนี่นั่นแต่ก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้คือเย็นนี้พบกับน้องแม็กซ์รันแล้วก็อ่าน้องอาร์ตนะครับเพราะมันอาร์ตพสูเดอร์นะน้องอาร์ตอะไรนะเทพเทพอะไรนะ
อาถาเทพ
อาร์ตอาร์ตหาเทพเนาะน้องอาร์ต
จัดให้พี่น้องกัน
อาร์ตโตเกียวมิวสิก
อันลูกค้าฟินครับเพิ่นว่ามาก
เออ เพิ่นเพิ่นมักอันน้องน้อง
สไตล์การเล่นกันยังเขาเจ้าเขาเจ้าสอบครับเนี่ย
น้องอาร์ตกับน้องแม็ก ของโตเกียวมิวสิกเพิ่นเลยบอกว่าจัดให้แน่เปียงว่าสันพี่น้องมีอันนี้มาใหม่เด้อลงโต๊ะใหม่เด้อมื้อนี้ลงโต๊ะใหม่เบนเอ้ยควรเตรียมภาพภาพพี่น้องนี่นี่
เดี๋ยว
ลงโต๊ะใหม่ซื้อโต๊ะใหม่อีกแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นกับน้องโกกีนั่นเบิ่งแน่ เอ้ยซื้อโต๊ะใหม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ย นะครับ โต๊ะก็ซื้อใหม่ได้พี่น้องเอ้ยโต๊ะ วี ไอ พี เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งเนาะ โต๊ะ วี ไอ พี อันไม่ล่าสุดพี่น้องสุดสุดเออ นี่ลงไม้ซื้อไม้เลยนี่เออนะครับ <coughs> นี่ อันไหนบ่ดีก็ซื้อไม้ซื้อไม้เลยพี่น้องอันเก่าไปใช้มาตีอันเก่าอ่าโลนะครับโลโลอันเก่าแล้ว เออเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิง
เอาเพื่อเป็นกัน
นะครับ
เอามา
อันเก่าโลเราเห็นว่านี่พระเจ้าเปลี่ยนเออเติร์ดเห็นว่านี่ บ่มีแล้วนี่ นี่ตัว วี ไอ พี บ่มีแล้วนี่ <laughs> บอซื้อไม่แล้วนี่มาส่งแล้วนี่ บอดบิ๊กสั่งซื้อไม่อีกแล้วกับน้องโกกีนั่น โอ้ยเนาะนี่ พี่น้อง ซื้อไม่เลยตัวเอาตัวใหม่ๆมาเลยนี่ลงใหม่อันเก่านี่ก็เอากลับไปไว้ทาให้นิกกี้นั่งกินเขาอยู่บ้าน
โอ้ยสวยงามมากครับผมต้นไง
นี่ นะครับ ลงใหม่ไปได้พี่น้องไม่ได้บอกเรียนเด้นี่
ไอ้ถุงมันอยู่ไหน
นี่นะครับเอา
ถุงกองวัด
อันนั้นเสิร์ฟเสิร์ฟ เอาเอาว่างรถเดี๋ยวเสิร์ฟน้องเขากระจายก็ได้ มันมันซ้ำกันเบิดอยู่บ่หือไอ้ก็ลืมเหรอ เจ้าจำได้ว่าระเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดประเทศที่วัดไว้นั่น นี่โล่งใหม่นะครับอันเก่ามันจะเป็น อ่าอีกสีหนึ่งแหละก็สิเป็นขอบสีทองนะครับตัวนั้น แต่ว่าความกว้างของโต๊ะน่ะมันบ่ได้ ก็เลยซื้อใหม่อีกแล้วก็เป็นไล่ใหม่แต่ว่าคล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นขอบทองนะถ้าคุณจะทุกคนจำได้เนาะพี่น้องครับเมื่อแรงเด้อมีคอนเสิร์ตกลุ่มปิดทุกคนอย่าลืมนะครับกดลิงก์ด้านล่างนี่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเพื่อเข้ากลุ่มปิดของเราเป็น อี พี พิเศษนะพี่ๆนะจิ้มลิงก์ด้านล่างนี่ได้เลยนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็คือ <coughs> เอ่อ ไอ้นี่นะครับตอนนี้ก็คือง่ายๆว่าแอดมินเฮานั่งประจำการแล้วนะครับพี่น้องผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วกะ ฝ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย นะครับอืม กำลังไลฟ์นะครับแม่ อ่า ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับเป็น อี พี พิเศษ อี พี ที่เท่าไหร่นะนิกกี้หรือว่าพิเศษธรรมดานี่แหละ เป็น อี พี พิเศษคอนเสิร์ตนะครับ แม็กซ์รัน แอนสรวนและก็ น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับนี่พี่น้องนี่ แม็กซ์รันแอนสรวนนะครับน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกเมื่อแรกนี่พ่อกับคอนเสิร์ตน้องสองคนนี้ได้ของโตเกียวมิวสิกอยู่ที่ร้านฟินคลับของเรานะครับมาฟินมาฟินด้วยกันนะมือแรกนะครับพี่น้องเด้อมือแรกนะครับบัตรเข้ากลุ่มปิดราคาเท่าไหร่นิกกี้ ร้อยเก้าบาทครับพี่น้องครับเออ อ่านะครับ บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเห็นหรือว่าอยากเบิ่งคอนเสิร์ตมวลมือแรกนะครับน้องอาร์ต แอนน้องแม็กซ์รันนะครับพี่น้องก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยซื้อนะครับจิ้มด้านล่างนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสองคนนะครับเออเอายกช่วยกันน้องช่วยกันน้องละ ยกยกช่วยกันก่อนเร็วกระจายโต๊ะก่อน ยกช่วยกันก่อนสิเดี๋ยวแว่นสีคำ อืม นะครับนี่ กำลังอันง่ายโต๊ะนะครับเพราะว่าสื่อมาใหม่ เออ สื่อมาใหม่กันเลยกระจายโต๊ะใหม่อีกรอบนึงมาที่นี่ นะครับ อันเก่าอันเดิมนะครับกสิเปลี่ยนสี อ่าอันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอืม นะนะครับเอ้าทุกคนนะครับใครว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขา อี พี พิเศษกลุ่มปิด อี พี พิเศษอย่าลืมกดจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะนะครับวันนี้นะครับมีเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์โดยนะครับเบนซ์เมืองศรี นะครับทีมไล่ไม่ได้พี่น้องเบนซ์เมืองศรีแอนนิกกี้น้ำไม่อาบนะแม่นอยู่บ่
โตเกียวสตูดิโอครับ
เอาจีโตเกียวสตูดิโอโอ้โตเกียวสตูดิโอวาซานพี่น้องเอ๋ย เออ ฮะ
เมื่อเสียไหมเสียเครื่องไป
ลองดูยัง test หรือยังบ่ไม่ไล่ไปเลยกูกูเกียร์ได้ไล่ออกเนี่ย เดี๋ยวให้จุนมาผู้ไทยมันประจำการขึ้นได้ขั้นเทปดีนั่น
เอาไอ้จุดแล้วกับประจำการอยู่แล้ว
บอยจุนแล้วประจำการที่บ้านเราอุตส่าห์ให้โอกาสให้มูตัวเฮ็ดเองนี่นี่เทสงาน เทสบ่ผ่านเนี่ยไอ้จุนไล่กูตัวออกเนี่ย <laughs> เออพี่น้องครับใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะกดจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้เลยเย็นนี้เราพบกับนะครับแม็กซ์รันแอนด์สลวนแล้วก็อาร์ตโตเกียวมิวสิกแล้วก็มาม่าอุยอายนะครับ
มาเยอะๆนะครับทุกคน
เออมาหนาร้านก็ได้หรือจะซื้อบัตรออนไลน์เบิ้งกลุ่มปิดก็ได้เช่นเดียวกันอืม
มา ใช่แล้ว มาเปิดเบียร์กินเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปาด
ซื้อบัตรได้เลยนะครับโอ้ก
จิ้มลิงก์เลยครับพี่น้องจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่าอ้าวน้องๆกำลังทำความสะอาดโต๊ะจำได้อยู่โต๊ะโต๊ะไหนอยู่โต๊ะไหนทอฟฟี่
จิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะ
เมื่อเช้าใครปิดเบเกอร์ทอฟฟี่ใครปิดเบเกอร์ ทอฟฟี่เหรอ
เบเกอร์แดง
เบเกอร์ไฟ
บอกได้ล่ะ
อ่าแล้วใครปิดอ่ะ
ผมไม่ได้ปิดฟังนี่ผมก็บอกแค่หมุนแล้วก็ตีแค่ไฟอันนี้บอกที่พี่หนุ่มบอกไฟทางเลย
นั่นแหละหมายว่าเบเกอร์ไม่มีใครยุ่งอะไรอีกใช่ไหมกระแสว่าแม่บ้านปิด พอยบอมเจ้าไปบอกแล้วปิดบันแล้วปิดไปเบิดเลยเรียบร้อยแล้วเจ้าคอยบอกแล้วว่าใหญ่แล้วว่าเหตุนะวะ
ผมก็ปิด
อย่าไปบอกเราเลยวะ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับข้างในเลย
แล้วจำไม่ได้ดอกแล้วปิดฮอดไฟห้องโหดโหดไปวุ่นวายกันไฟถุงอยู่ว่าเอาไฟคือบ่ติดไฟคือบ่ติดบันแลนหาปะนี่ คอยบอกแล้วยังว่าจะไปบอกเรายังว่า <laughs> เออเอาผู้ใดว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องครับเขากลุ่มปิดเด้อเร็วๆเด้อเร็วๆเร็วๆนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหมดแรงพอกับคอนเสิร์ตน้องแม็กซ์ลันนะครับแอนน้องอาร์ตนะครับอาร์ตโตเกียวมิวสิกแม็กโตเกียวมิวสิกนะจ๊ะทุกคน เออนะครับเอา เฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มกับเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มนะตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอืม เย็นนี้เราจะพบกับคอนเสิร์ตแบบมินิจิ๊บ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 นะครับน้องแม็กซ์ แอนน้องอาร์ตบอกให้อย่างหนึ่งว่าขืนป้ายสองคนแต่ว่าขอเห็นเลยว่ามาซะแทนนี่น่าสิมาหลายคนกว่าเก่าอืม น่าจะมามากกว่าสองคิดว่าคิดว่า เออ แดนเซอร์สองนักร้องสองเป็นสี่ โอ้ เออ นะครับนะครับเออ เอาเอาผู้ใดเปิดควนมานี่ อย่าเฝ้าเปิดเฝ้า เวลาอะไรสนมันเบิ่งยาก เอออย่าเฝ้าเปิดควนอย่าเฝ้าเด่นไฟงามอะไรสนมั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 นบ่นี่ บ่บ่แม่นไหมว่าปิดไฟก่อนไหม อย่าเฝ้าเด่นไฟไหม เออเอาพี่น้องครับมือแรงเด้อผู้ใดที่นะครับยังไม่ได้เข้าบัตรเออยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะทุกคนนะบอกเลยว่ามือแรกมีโชว์พิเศษจากทีมงานโตเกียวมิวสิก ชุดแรกแล้วกันถือว่าเป็นชุดแรกนะครับคือน้องแม็กซ์ลันแล้วก็น้องอาร์ตนะทุกคนนะบอกเลยว่ามือแรกเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าใครพลาดนะกลุ่มปิดรอบนี้คือพลาดเอาสิ เดี๋ยวสิว่าหาว่าผม เอ่อบ่มีแนวให้เบิงผมสิพาหมูเจ้าไปเบิง เออของรอของอันเท่ๆเออของหล่อๆของเท่ๆนะมาเบิงมาเบิง เออมาเบิงมาเบิง นี่ของรอๆของเท่ๆน้องๆทุกคนสวัสดี เอฟ ซี โตเกียวหน่อยเร็ว นี่มุด มุด มุดเจ้าเฝ้าจิ้มลิงซื้อบัตรจองตั๋วของกลุ่มณตอนนี้มุดเจ้าสิเห็นของรอๆเห็นมั้นี่เอ้ยวันไหนพี่น้องเอาต้อยไอ้แต่ไปตะต้อยมากินกับเขาขึ้นอย่างนี้ เออเห็นบ่เนี่ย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 ขนาดเอ่อสร้างแต่งหน้ายังอุ้ยไปตะหักจิ้มยิ้มขึ้นอย่างนี้มันเอ้ย มึงไงพุ่นน่ะพวกพัดเขินพันบิดแหละพุ่นเห็นบ่พุ่นอ่ะเจ๊เจ๊ข่อยนั่นนะ <laughs> เออทุกคนนะครับผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะตอนนี้ ให้รีบนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยบอกให้ได้ว่าน้องๆกำลังเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้คือแบบรุบรอรุบรอกันเลยทีเดียวเชียวแล้วนะเออสวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย น้องบาส เอฟ หนึ่งสอง เอออันนี้น้องเบาวิว เอฟ ศูนย์ศูนย์ กับพี่หนุ่ม <laughs> เออนะครับอันนี้น้องบอล F อะไรครับ ศูนย์สอง น้องบอลนะครับอุ้ยรออีกดีว่ะ อันนี้น้องอะไรเอ่ย ตาตาบึ้ย เข้มตัววะเออหนวดจิ้มเยี่ยมจังหน่อยเออ อันนี้น้องต้นไม้ <laughs> สูงให้เว้ยสูงยาวเขาดี <laughs> เออเอออันนี้พระเอกสุดหล่อของเรามือละแปดพันเดิมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอออ่าอันนี้อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวชื่อหน่อย อะไรนะ บ็อกสเกอร์นี่บัคเกอร์ บังเกอร์หรือเปล่าหรือไงนะ บัคเกอร์เออนี่เห็นบอลนี่พี่น้องหน้าตาจิ้มที่หมูเจ้าเอ็นดูน้องเลยเด้อ เอฟ หกสาม อ่า เอฟ หกสาม เนาะอันนี้ใครเอ่ยกำลัง modify อยู่ <laughs> น้องปอเปีย F เท่าไหร่ครับ สองหนึ่งอันนี้กับเมาส์มือละร้อยเดือนหมดพี่น้องของแท้ได้นี่เออแป๊บเดียวหมดเนาะ ตาเอ บอลไม่ได้ซื้อแล้วแต่ซื้อตาเอ เอฟ ห้าสิบเออเขาเริ่มติดจำในทุกคนแล้วล่ะ นี่ผู้หนึ่งนี่หมานนะนี่หมานนะนี่ F เท่าไหร่ครับ นั่น รอก่อนแหละรอก่อนแหละเอออันนี้ F แม่ฟองเบียร์
F ค่ะ
F เท่าไหร่แม่
F อีหลี
F เท่าไหร่
F ไปเลย
เอาจักเดือนแม่เอาจักเดือนบอกคนเร็ว
นะ
เอาจักเดือนเจ้านั่น
อุ้ย
เอาจักเดือน
มีแต่ข่อยซื้อเป็นบ่
เออเออซื้อให้น้องเหรอโอ้ยเนาะตานายครับเอานี่แหละพี่น้องใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับให้คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เลยเห็นบอมูเจ้าเป็นตาหักตอแต่แอคืออย่างนี่เห็นบอเออคอยบอกเลยว่าหน้าตาดีทั้งนั้นหน้าตาดีเป็นต้นไปตั้งแต่ผู้จัดการร้านแล้วผู้จัดการ
สวัสดีครับ
มือแรกไม่โชว์อย่างแน่เดี๋ยวบอกคนเนี่ยให้เพิ่นซื้อบัตรจองตั๋วของกลุ่มนั่นนี่เร็ว
เย็นนี้ เย็นนี้นะครับ มีน้อง อาร์ต
ครับ
กับน้องแม็ก
ครับ
นะครับก็
อ่าฮะหรือคือว่ามีแถมมาอีกแต่ว่าบ่บอกนั่นดิ
มีเออต้องเรามารอดู
อ๋อเขากลุ่มเลย
ต้องมาเท่านั้นเขาอ๋อ
ถ้าไผบ่เดียวเขามาร้านก็คือเขากลุ่มเลยซื้อบัตรเขากลุ่มเลย
มี ใช่ มีกลุ่มปิดนะครับก็
อ่า
ฝากด้วยนะครับทั้งเครื่องกลุ่มปิดเนาะพี่หนุ่มแล้วก็เครื่องหน้าร้านนะครับใครอยากมาดูหน้าร้านใช่คือ
ใช่ ใช่ก็คือ walk in ได้เลย
walk in ได้เลยนะครับมือ่แรงแบบว่ามัน
อา
คือแบบเราไม่ได้มีแบบนี้บ่อยๆเราไม่ได้สวัสดีพี่ฟ้าครับคือ
พี่ออฟ้า สวัสดีค่ะซีเจ <laughs>
เราไม่ได้แบบนี้แบบนี้บ่อยๆนะพี่หนุ่ม
ใช่ นะมันมันจะมีหนึ่งเดือนก็คือจะมีอยู่สามครั้งหรือสองครั้งแต่ว่าเดือนนี้น่าจะเยอะอยู่
ใช่ นั่นแหละ ใช่เราจะพยายามพยายามเสิร์ฟ
เนาะ ใช่เอาให้อิ่มหมดไหมเอาให้อิ่มที่สุดนะครับที่ฟินคลับของเรารับรองว่าไม่ได้มีแค่น้องโฮสหรือไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตทั่วไปแล้วก็จะมีคอน่เสิร์ตของค่ายเพลงแล้วก็
เนาะ ใช พี่หนุ่ม ศิลปินข้างนอกด้วยคอนเสิร์ตข้างนอกด้วยนะครับ
โชว์อื่นๆ ใช่ มือนี่ตกแต่งร้านซื้อโต๊ะใหม่ขอบสี่ดำบอดกับบอดโกกีกับบอดบิ๊กจัดการให้ใหม่
ใช แล้วก
เออ็
นะครับเราก็จะตกแต่งร้านเป็นแบบเฉลิมฉลองเนาะ
อ่า
ความแบบเท่าเทียมทางเพศพายมันเอ
เดือนอะไรนะ อ๋อ Pride Month ก็คืออ่า
อ ให้มัน ใช่
ทั้งหมดคือ แอล จี บี ที คิว ถูกไหม
ใช่ก็คือทุกเพศทุก
อ่า
ทุกเพศใน
ทุกไว้น้ำพร้อม
ในโลกนี้ก็คือแบบเท่าเทียมกัน
อืม เลิศ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ เฉลิมฉลองเนาะร่วมเฉลิมฉลองด้วย
วันนี้ถ้าใคร walk in มามีอะไรพิเศษ
วันนี้ต้องดูหน้างานพี่หนุ่มจริงๆจริงๆ
ใช่ไหม ต้องมีหน้างาน มีโปรไหมมีโปรไหมโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นปกติเราไม่มีพี่หนุ่ม
แต่วันนี้อาจจะมี
เออโปรโมชั่น
แต่ว่าเดี๋ยวจะบอก
เราเราเราอาจจะทำอะไรน่ารักน่ารักให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันสำหรับหน้างานสำหรับหน้างาน
อ๋อเลิศ ได้เลย ได้เลย
ใช่
อืมตอนนี้กำลังอันไปรับโต๊ะแกงเดี๋ยวปล่อยให้ผู้จัดการกับน้องอุ้ยลุยกันก่อนอ๋อได้เลยได้เลย
ใช่ เขาไว้ให้ถ่ายรูปกันด้วย เราเรียงสี
นะครับเอาตามนั่นพี่น้องตอนเนี้ย เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดู เนี่ยร้านเอ้าเนี่ยเราปิดเมตา ประตูเสร็จแล้วแอลออกหมดแล้วปิดประตูได้เลย <coughs> เสร็จแล้ว ปิดประตูเลยพี่ไอ้วรคุณนะ เออ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่พี่จ๋า เอฟ ซี ที่รักจ๋าถ้าใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มพิเศษเราเนาะเย็นนี้นะครับเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะทางช่องของอ่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรานี่แหละนะครับพี่น้องครับก็จะมีน้องแม็กซ์สรานโตเกียวมิวสิกน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกแล้วก็มีแดนเซอร์มาอีกประมาณสัก สองถึงสี่ คนที่จะมาร่วมให้ความบันเทิงที่ฟินคลับขอนแก่นของเราฟินคลับหนึ่งเดียวในภาคอีสานที่ top สิบ อยู่นะตอนนี้เรากล้าพูดได้การันตีได้อะไรอย่างนี้นะครับอืม มือแรกนะครับพี่น้องอ่ามันจะมีโชว์จากน้องอาร์ตน้อง อ่า <coughs> น้องแม็กซ์แต่ว่าผมเล่นเลยว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซะแล้วเนี่ยไม่มีแค่นี้แน่นอนแต่บางอันเราอาจจะอุบยิบไว้ก่อน เรายังจะไม่พูดตรงนี้เนาะส่วนนะครับ อ่าใครที่ไม่ดูออนไลน์สามารถ walk in เข้ามาให้กำลังใจน้องๆและมาดูบรรยากาศใครไม่เคยเห็นก็มาดูบรรยากาศของฟินอ่าฟินคลับของเราได้นะครับ search หาเลยนะครับพี่น้อง search หาคำว่าฟินคลับขอนแก่นขึ้นเลยใน Google Map มีนะครับแต่ถ้าใคร walk in เข้ามาอาจจะพิเศษก็คือใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแน่นอนอยู่ที่หน้าเวทีนะครับบอกเลยละหนึ่งได้เห็นน้องน้องๆในโตเกียวมิวสิกได้แสดงสองน้องน้องๆ host ที่ทำงานอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแต่รูปหล่อรูปหล่อน่ารักน่าเอ็นดูกันทั้งนั้นแม้กระทั่งเด็กทรงเด็กเสิร์ฟอย่างนี้หน้าตาดีคัดสรรดีหมดอะไรอย่างนี้นะครับคัดสรรดีจากตะกับตันแล้วนะครับพี่บอมของเฮาเออ บอสบิ๊กไปไหนบอสบิ๊กทำธุระอยู่ที่ออฟฟิศยังไม่เสร็จนะครับผมก็เลยมาไล่สดถาเพราะฉะนั้นนะผมย่านพี่น้อง อ่าบ่ให้ได้เข้าใจก็คือหนึ่ง ซื้อบัตรจองตั๋วยังไงแบบไหนอะไรสินะ เออข่อยก็เลยมาอธิบายฟังล้อสินะพี่น้อง นะ เออเอาที่เอาผู้ใดปิดแอร์ตัวนั้นอีกอ่ะ ฮะ ใครปิดแอร์พี่บอม ฮะ ผู้ใดปิดแอร์เนี่ย ใครปิดแอร์ อืมสวัสดีนะครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีหลายๆสวัสดีหลายๆนะครับ อืม คือนะครับเป็นอย่างคือบริเวลาอะไรสดนะพี่น้องผมจะอธิบายฟังว่าณตอนนี้ จักมันเฮ็ดอีหยังต่ออีหยังเนี่ยนะครับช่วงนี้คือกิจกรรมหลายแนวเฮ็ดแนวสั่งหลายแห้ง เออหลังคาหยุดรั่วหรือยังหลังคาผมจัดการเรียบร้อยครับพี่อ้อคือ ตรงที่มันรั่วมันซึมนี่คือ สร้างบางคนนะครับเพิ่นกับคำนวณบ่ออก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะ เขาเอ่นมาแก้ปลายเหตุหรือมันไม่ถูกจุด เนาะ ผมก็เลยว่า ยางเบิงมือนั่นผมเลยว่าทำไมมันรั่วแต่จุดเดิมเพราะสังเกตว่าเป็นอย่างหมองอื่นมันคือบ่อหัวเป็นอย่างมันคือหัวอยู่หมองนี่ผมก็เลยด้วยความคิด ปิ้งขึ้นมาก็เลยไปมองอยู่ด้านข้างเหล็กตัวนี้เส้นที่เท่านี้ที่มันรั่วทำไมมันออกไปนอก หลังคาจัง ผมก็เลยมีความคิดแปลกๆปีนขึ้นไปเอาน้ำสีดใส่ในในลู่เหล็กตัวนั้น พอสีดใส่เบิ่งแล้วปุ๊บพี่น้องเอ้ยน้ำ หัวโจกลงมานั่นล่ะ ก็เลยหัวอ๋อมันรั่วเพราะไอ้เส้นนี้นี่เอง ก็เลยเลี้ยนรูเลยจะขวางไปซื่อๆนี่แหละ ก็เลยแก้ถูกจุดก็คืออุดเหล็กตัวนั้น ไม่ให้น้ำไหลก็แค่นั้นเอง ก็หนานั่นก็คือคิดตะบาลังค่าหัวมันไม่ใช่น้ำมันรั่วมาจากแปรคานเหล็กที่ยิงสันไทยแต่ว่าด้านข้างเขาอ่ะเขาบ่ได้ บ่ได้อุดร้อยรัวนะครับพี่น้องอืม บ่ได้อุดร้อยร้อยรัวรอยรั่วของมันมันก็เลยหัวแบบที่นี่อืมมันเป็นแบบนั้นครับพี่น้องครับ ฝนตกดีรู้ได้อุดทันถูกต้องครับพี่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ เนาะปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้ถามว่ารอยรั่วหมดหรือยังหมดแล้วนะครับผมแก้ไขแล้วผมเห็นแต่ละจุดแล้วคือ หลังคาด้านบนนะครับหนึ่งล่ะเฮามาเฮ็ดเฮากับตอนเฮาเฮ็ดแล้วนะมันว่ามันหนาฝนมันบ่ได้เทสมันเลยบ่หูว่าหัวบ่หัวนะครับพี่น้อง ปัจจุบันนี้พอฝนตกเฮาก็เลยมาเห็นปัญหาว่าอ๋อมันรั่วตรงนี้มันเป็นตรงนี้นะ เออแอร์เป็นหยังคือบ่เย็น เออเฮาก็ล้างทุกหนึ่งเดือนล้างหนึ่งเดือนล้างซึ่ง ไม่มีใครทำหนึ่งเดือนล้างหรอกย่างหน่อยๆก็มีอยู่สองถึงสามเดือนนะอันนี้ล้างเดือนแล้วเที่ยวเพื่อยังเนี่ย ล้างแล้วปุ๊บย่างหน่อยๆผมก็มองว่าเราหายใจอย่างเงี้ย มันรู้สึกสดชื่นมันไม่มีกลิ่นอับมันไม่มีฝุ่นไม่มีไรฝุ่น ให้เวลาเราหายใจเนาะบอยบีก็ได้จัดให้กับน้องโกกีก็ล้างเสร็จที่เรียบร้อยทั้งหมดหนึ่งเดือนล้างครั้งหนึ่งเดือนล้างครั้ง
ผมว่าอายุกล้องก็คือดับ
ปัจจุบันนี้
จะมาล่างกล้องไฟความบัง
เนี่ย
กล้องเปิดว่าตีปิด
อีหยังเบนอีหยังหาเรื่องอย่างไง
บอกไม่ล่างไม่สิมาล่างกล้องไฟมันก็
เอา กล้องมันมีฝุ่นกูกระล่างให้น้ำวัวน้ำสีดให้ตัวน้อง เออเอาน้ำสีดให้ก็ดีตัวกล้องมันบ่สะอาดนะพี่น้องเขาก็เลยเอาน้ำสีดสีดให้น้องเบน เออแอร์มันแอร์มันมันก็ล่างแอร์แล้วเนาะกล้องก็เลยเห็นมีฝุ่นก็เลยไอ้ก็เลยหวังดีก็เลยเอาน้ำสีดล่างให้น้ำสะเด้ความหมาย เออ นะครับความหมายก็เลยล้างให้น้ำ เออ อืม นะครับก็เลยล้างให้น้ำอืม คือ ตอนนี้นะครับกำลังไลฟ์สดหมายถึงว่าน้องเบนกับน้องนิกกี้เตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดเขาไล่เอง นิกกี้ก็เป็นไล่เองรอบเพราะว่าพี่จุนติดงานมั้งมันบอก
บ่อยากไล่เองนี่
โอ้อยากไล่เองโอ้ดีดี อยากฝึกงานมาสั่น <laughs> ไม่ปกติจริงๆน้องเบนก็อยู่กับทีมบ่าวผู้ไทยแล้วทีนี้ก็เลยมาทำงานอยู่นี่มันก็เลยอยากไล่เองเพราะว่ามันงานน้อยพี่น้องงานน้อยหมายถึงว่าในร้านเนี่ยพื้นที่มันมีจำกัด อืม พื้นที่มันมีจำกัดนะครับก็เลยแบบว่า ให้ไล่กันเองแบบเอาจอไอแจงสินะ
ลงเลยไหมวะ
วันนี้วอสโค้ดหมดเรียบร้อยแล้วครับไปต่อไม่ได้แล้ว
เอาพอมิดเอามาขึ้นเมื่อกันน่ะ เอาซ้ำนี่เลยของว่าควงทางนี้
เออ
น้องวิทย์น้องวิทย์
โอ้ย
เอบวก
ต้องเปิดไฟพร้อมต้องยกเปิดไฟ
ลองอันบอลองไปเบิ่งเลย
<laughs> เดี๋ยวเบนบ่ได้งานเอียงบ่ได้งานจีเอียง บอ คือวันเนี้ยเจ้าเบนมาร้านมาอยู่มาอยู่ที่ร้านนะครับมาไล่สดซอย เออมาไล่สดซอยผู้ขา
โอเคน้องวิทย์น้องวิทย์
เออ เออนี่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  บูเจ้าเบิ้งเป็นไง พูดนะหุ่นได้แบบคอย ทางเพจร้านไลฟ์ไหมคะหรือต้องซื้อบัตรอย่างเดียวใช่พี่อ้อฟ้าซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดอย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงว่า ส่วนใน TikTok อะไลฟ์ประมูลอะไรนะมันเป็นเรื่องปกติที่ร้านไลฟ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตน่ะร้านไม่ได้ไลฟ์ทางนั้นนะครับไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์อย่างเดียวว่านี่กี่เพจเดียวคือกลุ่มปิดก็คือเพจโตเกียว ที่เป็นกลุ่มปิดใช่ไหม อ่ากลุ่มปิดเป็นของโตเกียวนะครับโอเค นะครับพี่น้องกลุ่มปิดเป็นของโตเกียวนั่นแหละอืม นะ มือแรกนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับอย่าลืมรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดเราได้แล้วก็คือกดลิงก์ด้านล่างข้างตรงนี้ได้เลยนะก็คือซื้อบัตรจองตั๋วเขาเดี๋ยวเลยตอนนี้นะครับ <coughs> แอดมินกำลังไล่ต่อพี่น้องเอ้ยแตกวุ่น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 อยู่นี่เห็นบ่เออไหลลุดตัดลุดตัดลุดตัดอยู่เนี่ย อืมตอนนี้แอดมินกำลังเหตุงานแบบ หัวปั่นเลยเพราะว่าอย่างบ่ได้ไล่ บ่ได้ไล่อยู่อยู่บ่ไล่ตอนนี้อยู่ที่นี่เออมันก็เลยไหลลุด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 ไปที่นี่อืม รออนุมัตินะครับผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ถ่าใจเย็นนิดนึงนะครับเพิ่นก็สิอนุมัติให้เร็วๆที่สุดนี่แหละเพื่อให้เขาได้เข้าเบิ่งเนาะนะครับอืม เพื่อให้เราได้เข้าดูเร็วที่สุดนะครับใจเย็นนิดนึงนะพี่น้องเด้อ เออใจเย็นนิดนึง ปังมากขอบคุณครับ คือคือคือณตอนนี้พี่น้องคือ วันสองวันมันไม่มีเวลาอะไรเพราะเราทำอย่างอื่นด้วยไปที่นี่ คือพ่อนกันย้อนรับอะไรจ่อละกะประสานจ่ออยู่ อืม <coughs> ไปที่นี่พ่อเรียวๆกับมาลังไล่ละกะ ดึง เอฟ ซี เขากลุ่มเนาะให้ว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มกับฟ้าวซื้อสู้สู้จ้าพี่หนุ่มมาสันโอ้ขอบคุณครับขอบคุณน้องเก้งนะครับเด็กชายมนเทียน <laughs> น้องหนุ่มบอสไปต่างประเทศหรือยังครับยังครับผม กาแฟ ยังเนี่ย ยังเนี่ยรอบอสบิ๊กไลท์ครับผมได้เลยได้เลย <coughs> นี่พี่น้องเบิ้งคนงามเขาแต่งหน้าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่คนสวยเขาแต่งหน้าเห็นบ่นี่
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับทุกคน จิ้มลิงก์เลย จิ้มลิงก์เลย
อ่า
มองนี่เด้อ
อ่าโถอันนี้
ได้ดูแน่นอน
อันนี้มาม่าสั่ง
ได้ดูแน่นอน ระบบออนไลน์ของเรา
<laughs> มาม่าสั่ง กลับไปหาลูกชายก่อนนะอีอีโอเคน้องเก้งโอเค เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ ไอ้ก็อยากเมื่อหาลูกอยู่แต่อุ้ยไอ้บ่ให้เมื่อ
อย่าเปิดเมื่ออยู่นับกันก่อน
อยู่เป็น อยู่เป็นหมู่ฉันก่อนพะนี่หนุ่มพะนะ
อยู่นับ
เออ
อยู่นับ
บัตรอะไรครับพี่หนุ่มมาสันน้องอุ้ยบอกเขาแน่
วันนี้นะครับน้องแม็กกับน้องอาร์ตจะมาร้องเพลงนะครับอยู่ที่ฟินคลับขอนแก่นพี่น้อง
เปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ต
เปิดคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยอย่าลืมซื้อบัตรนะครับทุกคนอยากเห็นนุ่มๆหรือว่าอยากเห็น
อ่า
น้องแม็กกับน้องอาร์ตมาร้องเพลงซื้อบัตรเลยเด้อพี่น้อง
ทีเนี้ยบ่มีแต่สองคนนี่มาดอกขั้นว่าบอดดึงมาเนี่ย
แมน
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
เออ
บอกเลย
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
บอกรอติดตามเลยว่าใครจะมาบ้างแต่วันนี้อาร์ตกับแม็กมาก่อน
อืม เออ
เออมาเด้อมาเด้อ
อื ม
ซื้อบัตรเด้อซื้อบัตรเด้อ
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนนะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกดลิงก์ด้านล่างแล้วก็หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับเมื่อแรงเข้าพอกันแน่นอนกับนะ น้องอาร์ตนะครับโตเกียวมิวสิกน้องแม็กโตเกียวมิวสิกนี่คอนเสิร์ตฟินคลับเออขอนแก่นจ้า พี่น้องครับเออผู้ใดว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วผู้เจ้าเฝ้าซื้อเด้อ นะครับ ใครไม่ซื้อบัตรจองตั๋วก็ให้รีบๆซื้อนะครับจิ้มมิ่งด้านล่างนี่ได้เลยนะครับตอนนี้กำลังเตรียมนี่พี่น้องร้านเตรียมเรียบร้อยแล้วเด้ นะครับ